โดนยิงเหรอตรงนั้นเป็นรถอ่ะ รถศัตรูยังวนอยู่ปะ
เอ่อ ยังวนเวียนอยู่ฮะรถศัตรู ระวังด้วยนะ
ได้โอเค เห็นฮออยู่ตอนเนี้ยแต่ว่าไปไม่ได้ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ระวังตรงหอคอยดงโกดังอ่ะ ดับเครื่องเลยเหรอ มีรถฝั่งนู้นเหรอ ไปยังไงวะเนี่ย โทร missile ศัตรูอ่ะ บนหลังคามี TOW missile ศัตรูอยู่ระวังด้วยนะ
ครับ เห็นละ พออย่างเดียวบน tower หนึ่งนัด
โดนเก็บไปหนึ่งแล้วฮะ โทรปลอดภัย โทรน่าจะปลอดภัย โอ้ยบนหลังคาสองตัวแม่งยิงยากยิ่งแบ่งเลย
บนหลังคาครับบนหลังคา ยิงยากบนหลังคาสองคนนอนรอเราอย่างเดียวเลยวิ่งเข้าไปก็โดน
มันไม่มีใคร mark โทด้วยล่ะโทข้างบนตรงเนี้ยตรงหลังคาเราเลย แต่ธงล่างไม่สำคัญแล้วล่ะเราขึ้นบนเลยก็ได้นะ give up ขึ้นบนเลย
ไปตรงไหนครับ ผมคุมกันแบบ
เกิดด้านบนเลย
ไอสองแล้วกัน
หาแท้งหน่อยหาแท้งหน่อย
มีรถถังมาแถวนี้เหรอ
ไปดีกว่า
ข้ามได้ปะ จะลองวิ่งข้ามดู ศัตรูไม่เห็นแล้ว เฮ้ยศัตรูอยู่ฝั่งนี้ จ้า อ๋อ บาดเจ็บ บาดเจ็บ ลูกหมดลูกหมดขอลูกหน่อย
ผมเลยมา นี่ผมวางกระสุนไว้ให้เราพี่เมาเลย
ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่ง
โดนจี้ครับพี่โดนจี้ประชิดประชิด ปากครบนะครับพี่
เอาละครับ
ใครมีมอแบ็กมั้งครับ
ลุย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 ฝากชุบ
ทางนี้ระเบิดได้ไหม
ขอบคุณครับ
หน้ามืดตามัว มีกระสุนอีกลูกป่ะน่ะ กระสุนมีอีกลูกป่ะ
มี เอาเลย
มีไหม อ๋อ โอเคได้ละ ลุยเลยลุยเลย เหมือนเห็นตัวตรงรถถังอะกิ้งอยู่นั่นนะ มารถถังแล้ว
เหมือนเราที่แล้วเลย
ช่วยช่วยช่วย
ก่อนหน้านี้ 222ตอนนี้ก็222